มาพระเอกไปแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ นี่เดี๋ยวพามาดูรถ มาถึงพามาดูรถเลย
อยากสำรวจเขาอยากสำรวจ
เอาลุงอย่าปล่อยมันนะแรงมันเยอะนะจับแน่นๆ ขี้เกียจไปตามจับ
เป็นไง
อันนี้
ลุยไหม
ไปหาไก่เขาเลยพี่
นี่เจ้าของสวนพี่ตั้มนะครับ
โอ้โหสวยนะฮะ นี่พระเอกของช่องที่มาถ่ายไปช่อง
เจ้าถิ่นเช็คอินก่อน อุ้ยขี้เลยมาถึงปุ๊บมาถึงบ้านเขาขี้เลย
โอ้ลูกรู้เลย
ไอเวนตั้งแต่นาหมู่บ้านละ
เอา เจอไหมหางูกลางเจอไหม
จุดตรงไหนวะพี่
ปลาอะไร ไม่รู้เลยพี่
ปลาหมอเดี๋ยวพี่
อู้ปลาหมอเทศดิ
นี่
ใช่ไหม
ปลาอะไรพี่
หมอเทศ
หมอเทศ
เฮ้ย หมอเทศที่ปล่อยแต่นู่นน่ะ นานเลยดิ
หูตัวใหญ่มากทุกคน
ใสสวยนะฮะ
เฮ้ยได้
นี่เดี๋ยวเราย่างกินนะเย็นนี้
ไปใส่
เอ้ยยังตั้งเต็นท์ยังไม่เสร็จเลยอะปลากินแล้วมาเดินมาดูเฮ้ยเบ็ดหายไปไหนวะ
มาแน่ว่ะ
เบ็ดเกือบตกน้ำอ่ะ ปลา โอ้ยตักน้ำก่อน
พี่ระวังมันกระเด็นนะ
เฮ้ยมันเข้าปากอ้อยเข้าปากช้างก็ไม่ไปไหนง่ายหรอก
หาใบไม้โปะไว้ ไซส์ใหญ่
ใส่ใหญ่อยู่นะพี่
พี่ไม่เคยตกนะนี่
พี่เคยตกได้ไหม
ไม่เคย ไม่เคย
เจ้าของยังไม่เคย
ผมไม่หมานอ่ะ
ไม่เจ้าของเลี้ยงแต่ไม่เคยตกกิน
ตกได้เลยนะคะ
ครับ แต่ผมมาผ่านอย่างเดียวล้างผ่าน
นี่อะไร ไว้ให้พักพวกมาไงทีมงานมา
ครับ
มีอาหารสักหน่อย
มันต้องใส่ชุดตกปลาด้วยนะ
มันจะร้อนไปนะ จะสรรหาแต่ละอย่างว่ะ
เอาพี่นี่ชุดนี่ใส่ดำนาทำอะไรได้นะหาว่านะ
ไปเดี๋ยว เราเอาเบ็ดลง อีกรอบนึง เมื่อกี้แบบกินแบบ ไม่ได้วัดเลย อันนี้เหยื่อเดิมเลย
เหยื่อที่ออกจากปากตัวเมื่อกี้เลยนะคะ
ออกจากปากตัวเมื่อกี้ใส่ไว้เหมือนเดิม นะ option เรามี option อยู่นี่หว่า รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย เอาสมอมาให้ผมอันหนึ่งดิปัก ไปกลางเต็นท์ไม่ได้กลางหรอก
อุ้ยไส้ใหญ่ด้วย
มันกินไม่รู้เรื่องเลยนะ นั่งดูไม่ค่อยกินหรอกเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ต่อดีกว่า เต็นท์ยังอยู่ พี่ตั้มบอกไม่เคยตกได้เฮ้ย เฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยหรือ
โอ้พ่อบ้านนะครับ
กวาดไปตาเรามองทุ่นไปด้วยนะฮะ
ไอ้นี่ขนาดทำเราไม่ได้ทำมาตรฐานเนาะ ต้องมาตรฐานต้องแบบที่ค้างก่อนเนาะ
ครับ
ให้มันลอยขึ้นหน่อยกันน้ำใช่
กันน้ำ ครับกันน้ำซึมด้านล่าง
ครับ
อันนี้
ตอนทำเราแบบ มันไม่ได้นี่เลย
ครับ
ไม่ได้มา
ทำตามฟิวเลยพี่เนาะ
ใช่ตามฟิวเราไม่ได้ใช้ มาตรฐานเหมือนเขาเนาะ แต่ก่อนตอนนั้นเป็นหญ้าคาแล้วเอาออกหมดมันผุ
เดี๋ยว ครับเป็นยาพาคาปุ๊บมันน้ำมันก็ลงอันนี้กันสอง
พัง ใช่ผุหมด
กับหินไป
ก็เลยเปลี่ยนสังกะสีดีกว่า
แมวยังเมินเลย ปะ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  ดูรถ
ไปดูรถ
ไปชมรถดีกว่าว่ามันเป็นรถอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อะไร รถ
หน้าตาแปลกๆดีนะ
จิ๊บ <laughs> ไปเอาไปดูรถ ของแปลงเราก็ไปถึงไหนถึงกันนะของแปลงเรา ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนพี่ตั้มนะที่แสลงโทน อยู่กันที่สวนป่าบรรพตนะฮะ น่าจะเป็นชื่อพี่ตั้มเลยว่ะ
ท่าด้วยเหรอ มีท่าด้วยเหรอ
ถ้า
สวนป่าบรรพต
เดินป่าบ้านพุทธ
สวนป่าบรรพต
ผลป่าบรรพต เอาคืนนี้พอให้แต่เอาใส่สมใจเขา
พอจะได้หาไงพอจะได้หา
ให้สมใจเขา เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปปลุกชีพขึ้นมานะ ไป เขาเรียกว่าอะไร
บิวบิว
บิวอินสักหน่อยเดี๋ยวพาไปดูในรถ ฝั่งนู้นดีกว่าต้องเข้าฝั่งนู้น
อันนี้มันชื่ออะไร
อันนี้เป็นรถจิ๊บนะครับ
ปีไหนนี่
จิ๊บปีไหนผมต้องถามต้องเรียกเจ้าของมาถามแล้วผมไม่แน่ใจเรื่องปีเรื่องรุ่นแต่ผมซ่อมได้
เจ้าของเขานะ
<laughs> พี่เข้าใจไหม เรามาเข้านี่รถนี่ แค่เปิดก็กลิ่นแค่กลิ่นก็ขลังแล้วอ่ะ
อันนี้กินกับ
มันจะมีกลิ่นขลังของมันนะ เห็นไหมมันจะมีระบบขับสี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปซิ่งกันนะฮะ
เล็กทั้งคันเลยนะ
ก็มันเป็นเล็กอยู่แล้วพี่ เล็กทั้งคันอยู่แล้ว
รถการทหารนะเนาะ เนี่ยเนาะ
ใช่พี่ ส่วนใหญ่แต่ก่อนก็เป็นรถพวกประลัดพวกอะไรเนาะเอามา ไว้ใช่ตามป่าตามเขา
feel ก็เหมือนแคริบเบียนเลยนะตัวเนี้ย
ก็แคริบเบียนมันก็มาจากอันนี้แหละครับ
อ้าวก็
มันก็มาจากพวกจิ๊บพวกอะไรนี่แหละมัน
แข่งกันทำแข่งกัน
ใช่มันก็ทำมาเลียนแบบอะจิ๊บทำมาก่อนนะในการอาหารการอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็คาริเบียนอะไรก็มันเพิ่งมายุคหลัง
ถ้ามอไซค์กับอังกฤษกับนอตัน อ่าญี่ปุ่นกับ SR
อ่า
ทรงคล้ายๆกัน
อย่างอังกฤษกับพวก BM พวกอะไรนะ
อืม
ต้องครูสลาอีกกูเอ้ยกู
ครับ
นี่
ต้องเป็นครูสลา
ก็นี่ไงเข้าไหมถูกไหมพี่รถจิ๊บไหมเข้าทีมนี่แหละ
เขา
ครูสลาขี่รถจิ๊บโอเคโอเคโอเคเอาตามใจเขาให้เขาอันนี้
อืม
ให้เขาสบายใจคนตัดอ่ะ
เพื่อคนดูไง
เพื่อคนดู
ไปดูด้านหลังไหม
เอฟซีฮะ
มีตรงไหนที่ว่าจะตีนะ
เดี๋ยวยังไม่คุยกับเจ้าของแกเลยเดี๋ยวมาดูรถเฉยๆพามาดูรถ
มาชมก่อนดีกว่า
มีที่ ผุอยู่เราจะไปปะผุกันแต่ยังไม่เจอที่ผุตรงไหนยังไม่รู้แล้วก็มีชุดเบรกที่พังนะครับ ก็ต้อง
ปีนขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดิ
ไปทำชุดเบรกยังให้ผมปีนอีกเลย
ปีน
แต่กล้องยังทำผมไม่พออีกอ่ะ โอเค เดี๋ยวพวกมีเดี๋ยวดูอ c เซสซอรี่ก่อนนี่มีพวกไหม มีพวกมีถังน้ำมันมีอะไร feel ทหารเนี่ยนะ
แบบ feel ทหารเลยนะ
เอาไว้ใช่หลอกๆ แต่เชือกนี้น่าจะใช่จริง
ใช่จริง ได้ฟิวทหารไหมอยู่บนนะ เออแหละ
น่าจะซุ่มอย่างงี้ใช่ไหมเอาคุยอย่างงี้
คุยอย่างงี้แหละ คุยอย่างงี้คุยอย่างงี้
โอเค โอ้ข้างบนไม่มีถังน้ำมันด้วย
ตรงยก
อันนี้น่าจะตรงยุค มีล้ออะไรมีถังน้ำมัน เปลี่ยนท่าดีกว่าเธอ จะมี ไป ไม่ตามผมขึ้นมาว่ะ เรามาปีนเล่นทำไมรถเขา
ก็เราชอบ นี่นะซอกแซกไปทั่ว
ซอกแซกไปทั่วนะครับหลังคาเป็นหลังคามีเนียม รถอ่ะ ปีนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ แคลรี่บอย ไปเดี๋ยวไปพาไปดูฝั่งนี้ รถเป็นแหนบ เดี๋ยวจะเล่า story ให้ฟังนะครับว่า แกเนี่ย พี่ตั้มเนี่ยแกมีโฟกมีอะไรในแต่ก่อน ไอ้รถคันเนี้ยก็คือเอารถเต่าไปแลกมา เขาบวกตังค์ให้อีก50,000แต่ตอนเนี้ยมันแบบ มันเบรกอะไรมันพังอยู่คลัตช์พัง เดี๋ยวเราซ่อมพวกนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะเอาไป test กันนี่ครับ
แต่ที่เปลี่ยนเป็นรถเตาเพราะว่า มาอยู่ทุ่งนา
เพราะว่ามาอยู่ทุ่งนาใช่แกมาอยู่ทุ่งนานะครับแกหนีออกจากเมืองมาอยู่ทุ่งนาแล้วก็
สะดวกในการใช้งาน
เปลี่ยนจากรถเต่าเป็นรถจิ๊บ
แต่ค่าน้ำมันก็นะ
ใช่ก็ต้องทำใจกับค่าน้ำมันไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนเครื่องถ้าใครจะเล่นรถพวกนี้ก็ ต้องตรงนี้แหละ โอเค อยู่นะพี่ตั้มนะไม่ได้ถามเจ้าของเขาด้วย เครื่องเป็นเครื่องนิสสันนะ6 สูบ ตอนนี้มันเปลี่ยนเครื่องไปแล้ว เครื่องเดิมน่าใช้ไม่ได้ไปแล้วเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องนิสสัน แต่จะให้ดีนะครับ เราใช้เครื่องดีเซลอะไรเงี้ย2007อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นดีเซลแต่ว่าเครื่องมันใหญ่มันเป็นเครื่อง6 สูบ
กำลังเยอะ
แกบอกแกก็บ่นเรื่องน้ำมันอยู่ ค่าน้ำมันแพง
แต่ก็แลกกำลังแลกอะไรไป
แต่ก็แลกกับกำลังกับอะไรนะครับเวลาเราใช้ บางทีรถพวกเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเราใช้อ่ะถ้าเราเอาขี่เท่หล่อเราก็ไม่ต้องใส่เครื่องใหญ่มาก ถ้าเราเอาไปลุยจริงๆเราก็ต้องเนี่ยแหละเครื่อง6 สูบขั้วเครื่องอะไรพวกนี้เอามาทำ ก็มันมีกำลังไง นี่เป็นไงเครื่อง หัวน้ำมีเนียมด้วยนะทำมาแล้ว เหลือมันเป็นแค่ระบบเบรก กับผุเดี๋ยวเราไปปะผุกันแล้วก็ ทำระบบเบรก แต่ตอนเนี้ยขอรีแลกซ์สวนตั้มหน่อย ขอเป็นตัวเองหนึ่งวันได้ไหมมันไม่ใช่ครูสลา
กุศลา
โอเคครับ k&k custom Channel ฝากติดตามเดี๋ยวดูคลิปกันยาวๆไปเลยว่าสวนพี่ตั้มมีอะไรบ้าง แคมป์เถื่อน
โอ้สบายโพด เออสบายโพด
พี่ตั้มมาเหยียบตะปูตั้งแต่ ช่วงเขาเนี่ย
เราจะตัดให้มันลงโค้งอย่างนี้ไหมหรือยังไงหรือตามอย่างนี้
ผมว่าตามเหลี่ยม
ตามเหลี่ยมด้วย
ใช่ครับตามเหลี่ยมมันเลย
ครับ
ผมว่าตามเหลี่ยมมันเลย
อันนี้ก็มาจากประมาณนี้
หน้าข้างหน้าข้างหลัง
ก็ ถ้าทำเราก็โปรโมทไอ้ยูทูบปีนี้ไปด้วยเลยก็น่าจะได้
ครับ ครับ
งานอะไรเพิ่ม
นั่นแหละพี่
ก็เคลียร์งานอยู่แล้วไง
เดี๋ยว ไปคุยเรื่อง story รถอะไรเงี้ยพี่
อืม
ตอนทำงานดีกว่าครับ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่พี่เรื่องรถทิปมันลึกเกินไปพี่ผม <laughs> แต่ผมทำได้อยู่พี่ <laughs> ไอเรื่องของปูพวกอะไร
ลองแต่งมันเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วไงขอให้เป็นงานที่งานสร้าง
ครับ ครับงานมือ
ใช่
ผมนี่ให้คุณค่ากับงานมือมันจะเป็นงานโรงงานซะส่วนใหญ่ไปเลย ทุกวันนี้งานมือมันจะหายไปเหมือนงานสารงานอะไรพวกเนี้ยพี่
สบายเกินเลยพี่
ผมบอกเลยนะไม่ต้องซื้อลูกชิ้นซื้ออะไรมาก็ได้เลย
ก็ใช่เรามาธรรมชาติเราต้องกินของธรรมชาติ
ใช่พี่
จริงๆต้องเอาไก่ป่ามาด้วยนะแต่รู้สึกว่ามันทำยากกันเลยไม่ให้กิน
นั่นแหละพี่
มีอะไรฝากถึงนอนไหมก่อนเหรอ
โอ้พลาดพี่พี่น็อต
เออ
เซียนเซียนไอ
อะพลาด เซียน
เซียนเซียนเซียนป่าชาวบ้านเลี้ยง
เซียนตีเหยื่อปลอมเว้ยสู้เหยื่อจริงไม่ได้หรอก
เว้ย
ใส่เดือนด้วย
แต่ของเขาอ่ะมันไม่ใช่แต่ของพี่โก้อ่ะสระเลี้ยงสระเลี้ยง
พวก
อย่าไปบอกเขา
เลี้ยงอะไรไม่ได้ให้หัวอาหารเนาะ เซียนกำแพงโรงพักไอ้เซียนกำแพงโรงพักอ่ะ
มันลากเบ็ดตกผมตกน้ำเลยพี่
เสียระบบเลย
อ่า
รอเลยนะ ใส่ GL อ่ะ
เออสองหลอดพอดีเลยได้เลี้ยงขนาดเนี้ย
อืม
มีตัวเปล่าด้านบนด้วยมันเป็นของอะไรรู้ไหม
จักรยาน
ของจักรยาน6 โวลต์แต่เราแปลงได้
อืม
เออ ก็ทรงสวยนะ
สวยสวย
ทรงแบบจรวดนะ
อ่าอ่า
เลนสวยด้วยเลนเป็นตาเพชรข้างใน
นี่สว่างดี
ยุคเก่าด้วย อันนี้ใส่รถเรารถเราสีเขียว
เออ
นั่นแหละ
ถึงนี่ถูกเนาะ โอกาสดีมากเลย ชื่นว่ะ วงกาแฟกินด้วยแล้วนะ
แต่เช้า
เห็นไหม
กินแต่เช้าตื่นมาข้าวต้มอีก แกตื่นตอนไหนแกทำให้เราตรงไหน
ก็ต่ำเลยเดินเลย
นั่นแหละ
ต้ม
ชื่อนั่นเอง
ผัดผักบุ้งหรือผัดผักบุ้งอ่ะ
ได้โยคีเป็นปุ๊เหรอ
พริกม่วงมัน
แล้วได้ผลผลิตแล้ว ส่งผลผลิตให้ชมด้วย
อะไร
เพราะไอ้ปุ้ยก็ได้ไปแล้ว ปุ้ยเอาไปจนมีลูกแล้ว
นี่แหละพี่
ตองอะไรเงี้ย
เราก็เหมือนต้นไม้
เดี๋ยวพอได้ลูกมันต่อยอดเป็นนู่นอีก
แจก นั่นแหละครับ
พอมันลูกมันสุกลูกสุกถ้ามันสุกสีแดงเหมือนนั่นแหละแต่ถ้ามัน นี่สีม่วง
อ๋อถ้ามันยัง
ม่วงม่วงแล้วก็ออกส้มส้มแล้วก็ออกแดง
ถ้าสีอะไรถึงกินได้
ก็ถ้าเราจะกินแบบม่วงมันก็แบบพริก
กินกินกับ
เขียวอ่ะ ครับแต่ถ้า
กินกับไส้กรอกกินกับอะไรอ่ะไอ้อะไรเงี้ย
แดงก็เป็นแบบ มันมีสีสันเพิ่มขึ้นอ่ะใช่กินกับพวกเนื้อย่างอ่ะ
ครับ
ห่อเหมือนเราห่อเมี่ยงอ่ะ
ครับ
แล้วก็เด็ด
กับเป็นลูกโดดไปเฮ้ยได้พันธุ์พริกไปปลูกใช่ไหม
โอ้เผ็ด
นี่ไงเชฟเราอยู่นี่ครัวอะไร
เฮ้ยเพลงมาทำไม
น่าจะกีกี ดึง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  ดึงดึงดึง